จากเรื่องราวของลีกครับนะครับเราข้ามไปที่ฟุตบอลดิวิชั่น 2 ความเคลื่อนไหวของทีมในดิวิชั่น 2 กันบ้างนะครับภูเก็ต FC นะครับเตรียมที่จะเปิดตัวทีมผู้บริหารสปอนเซอร์ใหม่ในวันศุกร์นี้นะครับ ข่าวดีสำหรับแฟนบอลมังกรอันดามันภูเก็ต FC นะครับยอดทีมจากดิวิชั่น 2 โซนภาคใต้เมื่อเตรียมได้กลุ่มทุนใหม่ภายในจังหวัดเข้ามาบริหารสโมสรหลังจากก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาเรื่องของงบประมาณในการบริหารจัดการล่าสุดนั้นได้ทางบริษัท Royal James Pavilion จำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่และของที่ระลึกต่างๆร่วมกับรายาบุรีกรุ๊ปนะครับกลุ่มทุนธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับด้านโรงแรมซึ่งมีการจับมือกันมาเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรภูเก็ต FC ในช่วงเลก 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านบิ๊กน้อยณรงค์อาจารยุทธนะครับอดีตแข้งทีมชาติไทยซึ่งจะเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรภูเก็ต FC เปิดเผยนะครับว่าหลังจากมีการพูดคุยกันระหว่างกลุ่มทุนเดิมและใหม่อย่างลงตัวนะครับได้มีการลงนามเรื่องเทคโอเวอร์สโมสรเรียบร้อยซึ่งทางกลุ่มทุนใหม่จะเข้ามาบริหารจัดการในช่วงเลก 2 ของซีซั่นนี้นะครับเพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพของทีมให้มีความแข็งแกร่งสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับและจะพยายามเรียกศรัทธากลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งให้ได้นะครับโดยกลุ่มทุนใหม่ที่จับมือกันระหว่างบริษัท Royal Gems Pavilion จำกัดและรายาบุรีกรุ๊ปนะครับจะมีการเปิดแถลงข่าวการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรภูเก็ต FC อย่างเป็นทางการวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับที่บริษัท Royal Gems Pavilion จำกัดเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ คือโซนภาคใต้นั้นจะเริ่มแข่งเลข 2 กันในสัปดาห์นี้นะครับส่วนโซนอื่นนั้นแข่งขันกันไปบ้างแล้วประมาณ 2 นัดนะครับจากภูเก็ตนะครับเราข้ามไปที่เก๊กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานีกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นคว้าตัวศุภกิจเสริมทัพครับ ความเคลื่อนไหวของทีมแข้งยาโดบเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานีนะครับล่าสุดนั้นเปิดตัวศุภกิจอยู่โตเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรสงขลายูไนเต็ดมาคุมหลังบ้านนะครับในเลกที่ 2โดยที่เจ้าตอยศุภกิจอยู่โตนะครับถือเป็นนักเตะเก่าของเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานีอยู่แล้วด้วยนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะไปหาประสบการณ์กับหลายทีมอย่างเช่นตราดสมัยอยู่ในดิวิชั่น 1นะครับสงขลายูไนเต็ดดิวิชั่น 1 ก่อนที่จะย้ายกลับมาร่วมทีมอีกครั้งกับเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานีในเลกที่ 2นะครับกลายเป็นนักเตะรายที่ 7 ต่อจากทวีทรัพย์ศรีเหลาเอกวิทย์เอกวรีนะครับศรีริจันทร์วัชรินทร์สมบัติวัฒนกุลเตชะธรจามิกรนะครับราชันกาญจินะเอเฟโอโดเบ้นะครับที่เซ็นสัญญาไปก่อนหน้านี้ ส่วนเกมนัดถัดไปของขุนพลแข้งยาโดบหรือว่าเก๊กคูลูกทัพฟ้านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ FC วันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับที่สนามทูปะเตมีกองทัพอากาศนะครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลดิวิชั่น 2 ที่ทางช่อง NOW26 จะถ่ายทอดสดกันในสัปดาห์นี้นะครับวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมนะครับคือวันพรุ่งนี้เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับโดม FC นะครับอันดับ 11 ของตารางเจอกับมอนนอตกรุงเทพในโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจากนั้นวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคมเวลา 6 โมงเย็นนะครับเป็นโซนภาคใต้นะครับตรัง FC นะครับอันดับ 5 ของตารางจะเจอกับนรายูไนเต็ดจ่าฝูงของตารางนะครับและวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมนะครับเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งในโซนภาคกรุงเทพตะวันตกนะครับตะวันออกนะครับเป็นบ้านบึงยูไนเต็ดนะครับอันดับ 2 ของตารางจะเจอกับสินธนากบินบุรี FC อันดับ 6 ของตารางนะครับติดตามกันได้ทางช่อง NOW26 เท่านั้นนะครับ